เป็นพระเอกที่โดนคอมเมนต์เยอะนิดนึงหน้าดุดุหน้าบึ้งบึ้งคนจะมองว่ากันนะหยิ่ง ออกมาดีกว่าที่คิดครับหน้าเราดูแบบไม่เป็นผู้ชายที่แบบทำศัลยกรรมจนดูออกขนาดนั้น เป็นพระเอกที่โดนคอมเมนต์เยอะนิดนึงโดนบูลลี่เยอะ หน้าดุดุหน้าบึ้งบึ้งถ้ามองข้างๆตรงนี้มันจะไม่พุ่งเลยครับถ้ามองข้างๆตรงนี้มันจะแบบแบนเข้าไปอย่างเงี้ยเป็นรูปตัว C เลยครับตรงหน้าแล้วปากก็คว่ำครับมุมปากคว่ำลงมาแล้วตาอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมันทำให้เราดูตาปืบตาเราจะอยู่ไหม ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับใช่มันดูไม่สดใสครับคนจะมองว่าการหยิ่งถ้าแบบว่าไม่ได้มาคุยสัมผัสอะไรเงี้ยคือเราหน้านิ่งหน้านิ่งหน้านิ่งไม่ได้แปลว่าเราหยิ่งถูกไหมครับแต่ว่าด้วยแบบคนเดี๋ยวนี้เขามองรูปลักษณ์ภายนอกสำคัญเราก็แบบอยู่ของเราเฉยๆเราก็หน้าเฉยๆอย่างเงี้ย แต่หน้าเก่าหยิ่งมากหน้ามันคว่ำหน้ามันอะไรแบบทำให้คนแบบไม่อยากเข้าหาทำให้คนแบบว่าไม่กล้ามาคุยด้วยอะไรแบบนี้ครับ ทำไมเธออยู่เฉยๆแล้วหน้านิ่งจังเลยเธอดูไม่รู้สึกกับเขานะเธอดูแบบไม่อยากพยายามเอาชนะใจเขานะทั้งที่ในใจเราเนี่ยคือแบบเราเต็มที่อะเราสุดเรา happy กับเขาเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันแสดงออกด้วยบุคลิกที่แบบจะให้
เหมือนไม่ได้อยากได้ ไม่ได้อยากถูกเลือก
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ประมาณนั้น
แล้วมารายการนี้ทำไม
ถูกถูกถูกใช่เลยครับ
อะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ
แล้วจากโรงงานนั้นเราก็ไม่ได้
ไม่ได้ถูกเลือกครับเพราะว่าเราไม่ยิ้มเราหน้าบึ้ง เป็นพระเอกที่แบบอุ๊ยหน้าอย่างนี้ไปเป็นตัวร้ายเถอะสไตล์การเล่นเราต้องการสื่อสารออกไปให้มันเป็นพระเอกนี่แหละแต่ด้วยความที่หน้าเราร้ายอ่ะพอหน้าเราร้ายแล้วมันเป็นพระเอกไม่ขึ้นอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าลองไปเป็นตัวร้ายดีไหมแล้วทีนี้ทางค่ายก็ลองให้ไปเป็นตัวร้ายสรุปว่าเอ้ยเป็นตัวร้ายดีกว่ามั้งเพราะว่า
เกิดกว่า
ใช่เพราะว่าหน้าตาหรือบุคลิกอะไรเงี้ยดูเป็นตัวร้ายมากกว่าครับแต่ว่าพอเป็นตัวร้ายไปเรื่อยๆมาทำหน้าเพราะเราก็อยากเป็นพระเอกไงก็เลยคิดว่าเอ้ยมาทำศัลยกรรมเลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับ ผมดูมาหลายที่มาก ผมนั่งดูเคสรีวิวเยอะมากจนผมมาสะดุดกับโรงพยาบาลนี้ เพราะว่าเขาทำเคสรีวิวออกมาแล้วแบบทรงจมูกเขาธรรมชาติ เป็นทรงผู้ชายนะครับ จริงๆเคสรีวิวผู้ชายแบบค่อนข้างมีน้อย แต่ว่าที่เนี่ยมีแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็เลยตัดสินใจเข้ามาคุยกับคุณหมอ
ถ้ามองในภาพรวมนะครับน้องกันเนี่ยตาจะมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเล็กน้อยพอกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอ่ะเราจะดูแบบเหมือนเย็นชานิดนึงอีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของกระดูกใบหน้าที่ตรงกลางอะครับมันจะแฟลตเข้าไปมันจะเว้าๆเข้าไปนิดนึงทำให้พอมันเว้าๆเข้าไปเนี่ยทำให้ปากดูคว่ำๆปากเดิมเป็นคล้ายๆอย่างนี้ใช่ไหมพอทีนี้พอเราดึงอันนี้ขึ้นมาเราเติมกระดูกอ่อนร่องแก้ม แต่ว่าจริงๆกระดูกอ่อนเนี่ยมันไม่ใช่เอามาเติมร่องแก้มอย่างนี้เติมตรงนี้ก็ได้ครับพอมันเป็นมุมที่กดลงนิดนึงทำให้ปากเนี่ยดูไม่คว่ำละ
ตื่นเต้นมากครับ เราอยู่กับหน้าเก่ามา 20 กว่าปี พอเราเห็นหน้าใหม่แล้วมันรู้สึกแบบเราไม่ผิดหวังที่เราเลือกที่นี่ ใช้คำว่าประทับใจไม่ได้ คือเกินคาดไปเลยออกมาดีกว่าที่คิดครับทำกับที่เนี่ยหน้าเราดูเป็นธรรมชาตินะ หน้าเราดูแบบไม่เป็นผู้ชายที่แบบทำศัลยกรรมจนดูออกขนาดนั้นเลย ยังเป็นธรรมชาติเพราะว่าถ้าเคยเห็นทรงจมูกผู้ชายมันจะแบบตรงแบบเป็นแท่งอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาก็คือแบบว่าจะเหลาแท่งต่อแท่งเลยแล้วแบบว่าตรงเนี้ยเขายังแบบเก็บฮัมเก็บจุดเด่นของจมูกของผมยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันจะดูแบบไม่ตรงมากมันยังแบบมีฮัมมีอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ พอมาทำหน้าปุ๊บทางเพจก็เลยให้ไปเป็นพระเอกเหมือนเดิมแล้วครับตอนนี้คอมเมนต์คลิปแรกคือแบบดีมากคลิปแรกคือแบบโหหล่อมาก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 อย่างเงี้ยครับหลักๆที่ได้คือความมั่นใจของเราในการแสดงออกสีหน้าท่าทางหน้าตาอะไรเงี้ยครับมันมั่นใจมากขึ้นครับ เมื่อก่อนหน้าเราแบบภาพนิ่งเราไม่รอดจริงๆ casting คือดูแต่ภาพนิ่งดูแต่อะไรแบบนี้แล้วแบบพอภาพนิ่งเราไม่รอดเขาปัดทิ้งแล้วนะยังไม่ได้มาสนใจความสามารถอะไรที่เรามีเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้แบบส่งรูปไปส่งอะไรไปเงี้ยเขาก็แบบเอ้ยสนใจในระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยที่เหลือก็เรียกไป cast เรียกไปอะไรพอไปเจอตัวจริงแล้วมันก็โอเคครับโฆษณาเยอะมากเลยตอนนี้ล่าสุดเพิ่งได้เมื่อวานเลยโฆษณาได้อีกตัวนึงแล้ว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ